พอดีมีคำถามนะครับ ถามเข้ามาว่า ผมสามารถที่จะนำโซดาไฟไปราดที่เล้าไก่ได้ไหม กี่วันนะครับ ถึงสามารถที่จะนำไก่เข้ามาเลี้ยงได้นะครับผม โดยปกตินะครับ เวลาเราจะใช้โซดาไฟนะครับ เราก็ผสมน้ำนะครับ ราดรถนะครับ หรือว่าฉีดพ่นไปที่พื้นของเล้าไก่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการสมมุติขึ้นมาให้พี่น้องเห็นนะครับ ว่าเขา ใช้งานกันยังไงนะครับ ก็คือผสมน้ำแล้วก็ทำการราดรถไปยังพื้นเล้านะครับ ก่อนที่เราจะทำการเลี้ยงไก่ในรอบต่อไปนะครับ แล้วคำถามว่าเราจะ แก้ฤทธิ์ของโซดาไฟหรือว่ากำจัดได้อย่างไรนะครับผม คำตอบง่ายๆนะครับ ที่เขาทำโดยกันทั่วไปนั่นก็คือการใช้น้ำราดนะพี่น้อง การใช้น้ำราด การฉีดพ่นด้วยน้ำสายยางไล่ ให้ออกไปจากพื้นนะครับผม หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้แห้งสักอาทิตย์นึงนะครับ ค่อยที่จะนำไก่เข้ามาเลี้ยงได้นะครับผม แต่ถ้าว่านะครับ บางท่านอาจจะมีคำถามว่าถ้าผมไม่สามารถที่จะฉีดน้ำไล่เอา โซดาไฟออกไปได้ เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับผม โซดาไฟนะครับ เมื่อเขาละลายน้ำนะครับผม เขาจะแตกตัวเป็นไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ หรือเรียกโดยทั่วไปก็คือแตกตัวเป็นด่างนั่นเองนะครับผม มีฤทธิ์เป็นด่างจัดนะครับผม อ่า ซึ่งถือว่าเป็นด่างที่แก่นะครับผมสำหรับโซดาไฟ สำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือการแก้โดยการเติมกรดลงไปนะครับ เพื่อเป็นการปรับค่า พี เอช อ่า หรือจะเรียกว่าการสะเทินกรดเบสนะครับผม ครับ เป็นการปรับ พี เอช ของเขานั่นเองนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำการ แก้ฤทธิ์ด่างของ โซดาไฟนะครับ ก็คือการเติมกรดเข้าไปนะครับผม ซึ่งในตัวอย่างที่ผมให้พี่น้องดูนะครับ จะเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับ ถือว่ามีความเป็นกรดจัดเลยนะครับ เราสามารถที่จะนำมาทำการแก้ฤทธิ์ความเป็นด่างของโซดาไฟได้นะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะลองทีให้พี่น้องดูนะครับว่าเขาสามารถที่จะปรับ พี เอช นะครับผม ได้อย่างไรนะครับ เทลงไปทีละนิดนะครับ พี่น้องจะเห็นว่า พี เอช นะครับ เริ่มที่จะต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม ครับ ก็ปรับลงไปเรื่อยๆนะครับ พี เอช ที่เหมาะสมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด นะครับผม แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับ พี เอช ได้ด้วย ในกรณีที่ มันเป็นกรดนะครับผม เราก็สามารถที่จะนำด่างนะครับ มาทำการแก้ไขนะครับ เป็นการปรับ พี เอช ไปในตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ถามมานะครับผม ครับ สวัสดีครับผม